ฟุตบอลโลกนั้นนับว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นรายการที่ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจ โดยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่านะคะ ได้กำหนดให้มีการจัดขึ้นทุกๆ สี่ ปี โดยฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นี้จะถูกจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ และในคลิปนี้ค่ะ เราไม่ได้จะมาเล่าประวัติของฟุตบอลโลกแต่อย่างใด แต่เราจะมาเล่าถึงถ้วยรางวัล ซึ่งน้อยคนที่จะสนใจความเป็นมาของมัน และเท่าที่เราอ่านมานะคะ เรื่องราวของถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกนั้น ก็มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวในคลิปนี้เราจึงจะพาทุกคนไปฟัง สิบ เรื่องจริงของถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนกันค่ะ ข้อแรกดีไซน์หรือการออกแบบตั้งแต่แรกเริ่ม ถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกใบแรกนะคะ ถูกออกแบบโดยอเบลลาเฟอร์นักออกแบบชาวฝรั่งเศส ทำจากเงินสเตอร์ลิงและทอง มีน้ำหนัก สามจุดแปด กิโลกรัม สูง สิบสี่ นิ้ว และมีฐานที่ทำด้วยหินล้ำค่าสีฟ้าหรือไพฑูรย์ เป็นรูปของเทพีไนกี้หรือเทพธิดาแห่งชัยชนะของกรีก ที่กำลังถือถ้วยทรงแปดเหลี่ยมไว้เหนือศีรษะ ตรงเหลี่ยมด้านล่างนะคะ สามารถสลักชื่อได้ เก้า ประเทศที่ได้แชมป์ ซึ่งนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ข้อที่สอง ชูนรีเม่คือชื่อของถ้วยฟุตบอลโลกแบบแรก โดยชื่อชูนรีเม่นั้นได้มาจากชื่อของประธานสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติชาวฝรั่งเศส เขาคือผู้ผลักดันให้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกขึ้นมา และเพื่อเป็นการให้เกียรตินะคะ จึงได้ตั้งชื่อถ้วยรางวัลตามชื่อของเขานั่นเอง ข้อที่สาม ถ้วยฟุตบอลโลกเคยถูกขโมยและผู้ที่หาเจอคือสุนัขตัวหนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะคะ อังกฤษได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดงานฟุตบอลโลก และทำเรื่องขอนำถ้วยใบนี้มาตั้งโชว์ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มขึ้นในอีก สี่ เดือนข้างหน้า แต่ด้วยการคุ้มกันที่หละหลวมนะคะ ทำให้ถ้วยใบนี้ถูกขโมยออกจากตู้โชว์ไปอย่างง่ายดาย และตำรวจก็ได้ออกตามหากันให้วุ่นทั้งเมือง แต่แล้ววันหนึ่งนะคะ ชายที่มีชื่อว่าเดวิดคอร์เบต ได้พาสุนัขที่ชื่อว่าเจ้าพิกเกิลไปเดินเล่น และมันก็ไปลากห่ออะไรสักอย่างออกมาจากข้างพุ่มไม้ เมื่อเจ้าของสุนัขเปิดดูก็ต้องตกใจ เพราะมันคือถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกที่คนทั้งอังกฤษกำลังตามหา หลังจากนั้นนะคะ เจ้าพิกเกิลก็ได้กลายเป็นสุนัขฮีโร่ของคนทั้งชาติ สุดท้ายในปีนั้นเอง อังกฤษก็สามารถคว้าแชมป์โลกครั้งแรกมาได้อีกด้วย และเป็นครั้งเดียวมาจนถึงปัจจุบัน ข้อที่สี่ ถ้วยฟุตบอลโลกถูกขโมยเป็นครั้งที่สอง ทีมชาติบราซิลนะคะ สามารถคว้าแชมป์โลกสมัยที่สามไปครองได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และตามกฎแล้วใครที่ได้แชมป์สามสมัยจะได้ถ้วยใบจริงไปครองโดยก่อนหน้านั้นนะคะ ทุกชาติที่เป็นแชมป์โลกจะได้ชูถ้วยจริงเพียงในสนาม แล้วก็รับใบจำลองกลับไปแทน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะคะ หลังจากที่บราซิลได้ถ้วยใบนี้มาตั้งโชว์สวยๆอยู่ สิบสาม ปี จู่ๆถ้วยใบนี้ก็หายไปแบบไร้ร่องรอย ไม่มีแม้กระทั่งเบาะแสให้ตามหา มีเพียงแต่รอยงัดแงะที่หลังตู้โชว์ และมันก็หายไปตลอดกาลจนถึงปัจจุบัน ข้อที่ ห้า ถ้วยรางวัลใบใหม่ หลังถ้วยชูนริเม่ถูกขโมยไปนะคะ ทำให้มีการออกแบบถ้วยรางวัลใหม่ นั่นก็คือถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพที่ใช้มาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งผู้ที่ออกแบบก็คือซิวิโอ กัสซานิกาชาวอิตาลี โดยถ้วยรางวัลนี้นะคะ มีลักษณะเป็นรูปนักกีฬาสองคนยืนหันหลังยกลูกโลก มีความสูง สิบสี่จุดห้า นิ้ว มีน้ำหนัก หกจุดหนึ่ง กิโลกรัม ใช้ทองคำแท้ทั้งหมด สิบแปด กะรัต และฐานมีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสาม เซนติเมตร ตรงฐานจะมีหินสีเขียวสองชั้น ทำมาจากหินมาลาฮีสีเขียวมรกต ข้อที่ หก ถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกแบบใหม่หรือถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพถูกใช้งานครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนี และปีนั้นเองนะคะ ก็เป็นเจ้าภาพที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกไปครองเป็นสมัยที่สองได้สำเร็จ ข้อที่ เจ็ด ถ้วยรางวัลเคยถูกซ่อนเอาไว้ในกล่องรองเท้าใต้เตียง สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ นอกจากจะสร้างความเสียหายไปทั่วโลกแล้ว ยังส่งผลต่อฟุตบอลโลกเช่นเดียวกัน เพราะมันทำให้การแข่งขันต้องหยุดชะงักไปถึง สิบสอง ปีในช่วงที่เกิดความวุ่นวายจากสงครามนะคะ หลายฝ่ายมีความกังวลเรื่องถ้วยรางวัล เนื่องจากเกรงว่าจะถูกขโมยไป ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า โอโตริโน บารัสซี รองประธานฟีฟ่าของอิตาลี ได้ย้ายถ้วยรางวัลออกจากห้องนิรภัยของธนาคาร ไปเก็บไว้ในกล่องรองเท้าใต้เตียง เพื่อความปลอดภัยจากพวกทหารของชาติสังคมนิยมเยอรมัน ข้อที่ แปด ประเทศที่ได้แชมป์จะได้ถ้วยจำลองไป นับตั้งแต่ปี สองพันหก นะคะ ถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกของจริงจะไม่ได้ถูกส่งมอบให้แก่ประเทศใดก็ตามที่ได้แชมป์ แต่จะถูกสลักชื่อประเทศลงไปที่ฐาน และประเทศที่ได้แชมป์ก็จะได้รับแบบจำลองเคลือบทองสำริดไปแทน ข้อที่ เก้า ถ้วยรางวัลของจริงอยู่ที่ไหน ถ้วยฟุตบอลโลกใบจริงนั้นอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สมาคมฟุตบอลโลกในเมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และจะถูกนำออกจากพิพิธภัณฑ์เมื่อมีการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ และตอนที่ทำการจับฉลาก แต่บางครั้งนะคะก็ถูกนำออกมาในกรณีพิเศษ เช่นการนำถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกไปโชว์รอบโลก ซึ่งเริ่มในปี สองพันหก ที่ร่วมมือกับสปอนเซอร์อย่างโคคาโคล่านั่นเอง และข้อที่ สิบ ถ้วยรางวัลฟุตบอลโลกใบนี้จะถูกใช้งานถึงปี สองพันสามสิบแปดถ้วยใบนี้นะคะจะถูกใช้งานได้แค่ถึงปี สองพันสามสิบแปด หรืออีก สิบหก ปีข้างหน้าเท่านั้น เพราะมีพื้นที่สำหรับไว้สลักชื่อประเทศที่ได้แชมป์เพียง สิบเจ็ด ช่อง และเมื่อถึงปี สองพันสามสิบแปด นะคะ ก็จะเต็มพอดี เราคงต้องมารอดูกันว่าฟีฟ่าจะทำยังไง และจะออกแบบใหม่หรือไม่ และนี่ก็คือ สิบ เรื่องของถ้วยฟุตบอลโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ในวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราเอาไว้เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ